สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Smartbiz เหมือนเดิมนะคะ โดยวันนี้เราจะมาในหัวข้อ Formula Business Intelligence นะคะ โดยหัวข้อนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยทำชาร์ต หรือว่ากราฟเนี่ยออกมาในแบบเป็นรายงานหรือว่าข้อมูลนะคะ โดยเราจะสามารถ โดยเราจะสามารถนะคะ นำเสนอให้กับผู้บริหาร หรือว่าผู้ฟังต่างๆได้นะคะ โดยเราจะสามารถออกแบบเนี่ย ออกแบบมาได้ในรูปแบบใดๆก็ได้ที่เราต้องการนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามและความเข้าใจง่ายนะคะ เราจะไปที่ Business Intelligence นะคะ โดยคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นกดคลิกคลิกค่ะ เราจะไปที่ระบบขายนะคะ วิเคราะห์การขาย จากนั้นเราจะไปตั้งวันที่ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง นะคะ แล้วก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า สอง นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ระบบจะทำการ รันข้อมูลนะคะ จากนั้นเราจะเห็นข้างล่างนะคะว่าจะมี Windows หน้าต่างเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของกราฟนะคะ เราจะกดคลิกขึ้นมานะคะ โดยเราจะลบข้อมูลที่ไม่ต้องการที่จะทำเป็น เป็น เป็นชาร์ตนะคะ โดยเราจะลบชื่อย่อ สินค้านะคะ โดยเราจะลากขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ ข้อมูลหลังจากหักส่วน อ่า ไม่ใช่นะคะ ข้อมูล ข้อมูลหลังจากหักส่วนลดนะคะ เราจะลากตรงนี้ออกไปแทนนะคะ เนื่องจากตรงนั้นมันลากไปไม่ได้นะคะ เราก็จะเหลือข้อมูลนี้อยู่สองข้อมูลนะคะ ก็คือชื่อสินค้า กับสำนักงานใหญ่นะคะ จากนั้นเราไปที่ My Menu ค่ะ เราจะเห็นตรงชาร์ตตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกออกมาค่ะ เลือกที่ว่า Show Chart นะคะ จากนั้นเราไปเลือกชนิดของกราฟกันค่ะ เราจะเลือกที่ Pie สาม D นะคะ Pie สาม D กราฟนะคะ แล้วก็ตรงไฟล์หลักนะคะ เราจะเลือกเป็นชื่อสินค้านะคะ จากนั้นกด โอเคค่ะ เราก็จะได้กราฟออกมาเป็นในรูปแบบแบบนี้นะคะ คือเราสามารถขยับ ยังไงก็ได้นะคะ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วถ้า ต้องการที่จะปรับแต่งนะคะ รูปร่างหรือสีเนี่ย ให้เรามาเลือกที่ ตรงนี้ค่ะ คุณสมบัตินะคะ ตัวอักษรเนี่ย ถ้าเราอยากให้เลือก เราจะเลือกเป็นสี ฟอนต์ยังไงก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกสีก็ได้นะคะ เป็น สีแดง อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มี ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปตามที่ เราต้องการนะคะ ก็หลักๆก็จะมี ก็จะมีแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเซฟงานที่ เรา ได้มานะคะ แต่ว่าเราจะ เปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้เป็น เอ่อ อ๋อนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แยกนะคะ แยกดูนะคะว่าข้อมูลแต่ละข้อมูลเนี่ยแยกออกจากกันเนี่ยมันจะมีขนาดออกมาประมาณไหนนะคะ เมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยเราต้องการเซฟเราก็จะไปที่ My Menu และไปที่ Chart เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นกดเลือก Export นะคะ แล้วไปที่ Image ค่ะ เราจะเลือก แบบ บันทึกเป็น เจ พี จี นะคะ จากนั้นเราให้เรากดบันทึกที่ไฟล์ตรงที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นกด save ค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่านไหม ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟล์ที่เราเซฟก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะคือการใช้ Formula Business Intelligence นะคะ โดยเราจะทำเป็นแบบ Pie สาม D Graph นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ